ทสถิตในดวงใจ ชาวไทยทั่วหล้า ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ที่ทรงครองสิริราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ ใต้ร่มพระบารมี โดยทศพิธราชธรรม พระราชกรณียกิจ นานับประการ ที่ทรงทุ่มเท กำลัง พระวรกาย และพระสติปัญญา เพื่อขจัดความทุกข์ยากทั่วราชอาณาจักร แก่ปวงประสบนิกร และก่อให้เกิดคุณอเนกอนันต์ แก่ประเทศชาติ พระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาอันเปี่ยมล้น ในพระราชหฤทัย ประจักษ์แจ้ง และประทับอยู่ในใจปวงประชา เรื่อยมา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ในวันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันพ่อแห่งชาติ วันชาติไทย และยังเป็นวันดินโลก นับว่าเป็นวันที่มีความสำคัญต่อปวงชนชาวไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งวันชาติไทยนั้นถือเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทย เดิมกำหนดให้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของทุกปีเป็นวันชาติ เนื่องจากเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ต่อมา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ได้เปลี่ยนมาเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระมหากษัตริย์ไทย ตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของชาติ และเป็นวันศูนย์รวมจิตใจ ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติ ส่วนวันดินโลกนั้น วงการปฐพีวิทยานานาชาติ มีฉันทานุมัติเลือกวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันดินโลก และนักปฐพีวิทยาของไทย มีส่วนร่วมในการเชิดชูพระอัจฉริยภาพ ด้านการอนุรักษ์ และพัฒนาทรัพยากรดิน ขององค์พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จึงเกิดวันดินโลกขึ้น โดยมีความเกี่ยวข้องกับกรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทย สหภาพวิทยาศาสตร์ ทางดินนานาชาติ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ และองค์การสหประชาชาติ จึงควรบันทึกจุดเริ่มต้น และความเป็นมาของวันดินโลก เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับทราบอย่างถูกต้อง และจักน้อมนำแนวทางพระราชทานดำริที่ได้พระราชทานไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่และดำรงตนเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไป